คนที่ฉลาดสามารถเลือกทำสิ่งที่เล็กน้อย แต่ให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าได้ ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับ เศรษฐีคนหนึ่งเริ่มเข้าสู่วัยชรา เขาต้องการจะวางมือจากธุรกิจ จึงเรียกลูกชาย 3 คนมาพบ และบอกว่าพ่อไม่อยากแบ่งธุรกิจของพ่อให้ลูกๆ แต่พ่อต้องการจะรู้ว่าคนไหนมีแววที่จะเป็นนักธุรกิจที่ดีที่สุด พ่อจะทดสอบพวกเจ้า เพื่อจะดูว่าใครสมควรที่จะได้เป็นผู้ดูแลธุรกิจทั้งหมดของพ่อต่อไป เขาให้เงินลูกคนละ10 เหรียญเพื่อไปซื้ออะไรก็ได้ ที่จะใส่ให้เต็มห้องที่ว่างเปล่า คนไหนสามารถทำให้ห้องเต็ม คนนั้นคือผู้ชนะ ลูกคนแรกไปซื้อต้นไม้ใหญ่ที่มีใบดกหนา แล้วให้คนลากมาใส่ห้อง แต่มันก็กินเนื้อที่เพียงแค่ครึ่งห้องเท่านั้น ส่วนลูกคนที่ 2 ไปซื้อหญ้าที่ชาวนาตัดทิ้งไว้ในทุ่งนา เขาให้คนแบกมาใส่ไว้ในห้อง แต่มันก็ไม่เต็มห้องอยู่ดี ส่วนลูกคนที่ 3 ซึ่งเป็นคนที่ฉลาดที่สุดไปที่ร้านค้าเล็ก ๆ แห่งหนึ่งในตลาด ซื้อเทียนราคาถูกมาหนึ่งเล่ม พอตกค่ำก็เชิญพ่อมาที่ห้องใหญ่นั้น และจุดเทียนวางลงบนพื้นกลางห้อง ทันใดนั้นห้องก็สว่างด้วยแสงเทียน ไม่มีส่วนไหนของห้องที่ส่องแสงไปไม่ถึง เขาจึงเป็นผู้ที่ได้ครอบครองธุรกิจทั้งหมด หากวันนี้การเป็นผู้ให้แม้การให้เพียงสิ่งที่เล็กน้อย ก็สร้างคุณค่า ผลของการให้จากสิ่งที่เราทำอาจสร้างคุณค่าให้กับผู้ที่ได้รับอย่างประเมินค่าไม่ได้